ซึ่งวันนี้ก็คงขอเป็นตัวแทน ให้กับสส ทุกท่านนะครับ ซึ่งทุกเช้าเราก็จะได้ยินท่านสส หารือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่อง ข้าว ข้าวโพดหรือลำไยหรือพืชผลการเกษตรอื่นๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คงต้องขอบคุณท่าน สุชาติชมกลิ่นนะครับ ที่ได้มาตอบกระทู้นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นคนที่เอาใจใส่ในเรื่องของราคาสินค้าต่างๆ โดยเฉพาะการเกษตรนะครับ แต่วันนี้ยังไงก็ตามนะครับ ก็คงขอเป็นคำตอบที่ชัดๆทำได้ หรือไม่ได้ ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับหลายปัญหาของเรื่อง ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และลำไย ก็ยัง เป็นปัญหาที่ยัง ดูแล้วยังไม่ได้ผลนะครับ ก็ถือเป็นวาระแห่งชาติกันแล้วกันนะครับ ในเรื่องของผลิตผลการเกษตรในปีนี้นะครับ ซึ่งตกต่ำเกือบทุกตัวนะครับ ก็ขอแยกเป็นเรื่องๆนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องข้าวก่อนนะครับ ข้าวนี่ก็เป็นสินค้าการเกษตรที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวที่สุดนะครับ เพราะมีเกษตรกร ผู้ปลูกเนี่ยประมาณ 10 ล้านคน 4.6 ล้านครัวเรือนนะครับ ผลผลิตนี่ก็ประมาณ 30 ล้านตันต่อปีนะครับ จากการตรวจ ข้อมูลโดยสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ เมื่อวันที่ 27 สิงหาที่ผ่านมานะครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้า ซึ่งตกต่ำเนี่ยครับ ความชื้น 25% เนี่ยราคาประมาณ 5,000 บาทเศษ ความชื้นที่ 15% ประมาณ 6,000 บาทเศษ แต่จริงๆ แล้วเกษตรกรไปขายเนี่ยก็จะได้ ประมาณไม่ค่อยถึง 5,000 เพราะความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ ในขณะที่ ต้นทุนการผลิตก็ค่อนข้างจะสูงก็คือ 4,500 จนถึง 6,000 ต่อไร่นะครับ ก็แล้วแต่ฤดูกาล พื้นที่และวิธีการทำนานะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คำถามก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลก่อนกันแล้วกันนะครับ ที่ให้ไร่ละ 1,000 ทั้งนาปรังและนาปีนะครับ แต่ไงก็ตามนะครับ ก็รีบๆจ่ายกันแล้วกันนะครับ อย่ารอช้านะครับ กันยานี้จะทันไหมครับ ไร่ละ 1,000 นะครับ คำถามนะครับ ที่จะถามไปยังท่าน รัฐมนตรีนะครับ ก็คือ นโยบาย ของนบขปนะครับนะก็คือข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยซึ่งตกต่ำเนี่ยนะครับ ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ท่านสรุปให้นิดว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ดูจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ ท่านจะปรับ หรือเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เช่นถ้าเราจะแทรกแซงราคาข้าวเปลือกเพื่อพยุงราคาเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะครับเช่นการดูดซับผลผลิตในช่วงที่ออกมามากๆโดยการซื้อเก็บเป็นสต็อกของรัฐบาลนะครับเพื่อการพยุงราคาที่ไม่ให้ต่ำกว่าต้นทุนดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือราคาที่เหมาะสมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทต่อตันจะทำได้หรือไม่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือช่วงนี้อินเดีย จะ ส่งออกข้าวที่ค้างสต็อกอยู่ประมาณอีก 20 ล้านตันนะครับจากอันเดิมที่ส่งออกไปแล้วประมาณ 11 ล้านตันนะครับ ส่วนฟิลิปปินส์นี่จะชะลอการนำเข้าข้าวนะครับ รวมทั้งผลผลิตข้าวปีนี้ปี 68/69 เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น ข้าวนาปรังก็ยังค้างสต็อก ข้าวนาปีก็จะออกนะครับตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมการไว้อย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของข้าวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือข้าวเปลือกเจ้า ซึ่งราคาตกต่ำมาก ในวันนี้นะครับขอบคุณครับผมครับ